วันนี้นะครับระหว่างเข้าสวน จะทำคลิปต้นไม้ เห็นข่าวแล้วก็หดหู่นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ผู้ปกครองนะครับของเด็ก ที่เป็นข่าวนะฮะโอ้โห ที่หนองบัวลำพูใช่ไหมฮะ เอาจริงๆพี่เลยังไม่ได้ดูข่าวจากช่องข่าวโดยตรงนะครับแต่ ในสื่อออนไลน์หรือใน Facebook นะฮะ ก็พูดถึงเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะก็ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับ ส่วนวันนี้ครับ เรื่องของต้นไม้นะครับ ปรับอารมณ์กันนิดหนึ่งเนาะ เรื่องของต้นไม้วันนี้พี่เลจะพามาดู เศรษฐีเงินหนาอ๋อพอดีมี FC นะครับคุณพี่ท่านหนึ่งใน YouTube นะครับเห็นบอกว่าตอนนี้กำลังมองหา เศรษฐีเงินหนานี่ฮะต้นนี้ที่พี่เลเพิ่งยกยอดมานะ ยอดอ่อนมาแล้วนี่ฮะ ยอดอ่อน การที่มีการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะ แทงตานะครับออกยอดออกใบใหม่นั่นแสดงว่าระบบรากเริ่มดีแล้วนะฮะเช่นดังต้นนี้นี่ นี่ครับยกไม้เห็นกันจ่าๆเลยนี่คือสภาพของต้นที่ยกยอดมานะครับ ระบบ ราก เดินดีแล้วนะอันนี้คือยอดนะครับ ดังนั้นจะสังเกตเลยว่าตระกูลไม้ด่างต่างๆเนี่ยการยกยอดก็จะได้ ในสภาพต้นที่ ได้เอกลักษณ์ ของ แม่พันธุ์มา 100% เลยนะครับเพราะว่า ยกเอาชิ้นส่วนของต้นนั้นมานี่ อันนี้คือตอนะครับ จะสังเกตนะ ตาเริ่มแทงแล้วครับ ตาใหม่เริ่มแทงแล้วส่วนตาเนี่ยก็ต้องมาลุ้นอีกทีนะครับมาลุ้นอีกทีว่าจะด่างหรือไม่ด่างนะ ไม่เหมือนยอดยอดคือ เอกลักษณ์ของต้นแม่เป็นแบบไหน ยอดก็เป็นแบบนั้นเลย ส่วนตาต้องมาลุ้นอีกทีนะฮะ ทยอยงอกมา1ตา2ตาแล้วก็3ตานี้นะฮะนี่ โอ้มีอีกค่ะแทงมาเป็น4ตา นะครับตัวนี้ก็คงเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ส่วนต้นนี้ เดี๋ยวจะจำหน่ายนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจ แต่ <laughs> ก่อนอื่นต้องให้เครดิตหรือให้สิทธิ์ของ คุณพี่ที่ทักมาก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงจะแจ้งข่าว นะฮะส่วนนอกนั้น ใครที่อยากได้หรือรับเพิ่มอาจจะ inbox มานะครับ inbox มา โอเคนะครับ